มาหาหน่อไม้พี่น้อง มื้อนี้มาหาหน่อไร่เด้อมื้อนี้เด้อ แต่ว่ามาพ้อป่ากล้วย เบิ่งดู กล้วยหลายหลายพี่น้อง แนมหากล้วยด่างก็บ่มีจักต้นแหม เป็นตามี เป็นตามีแหม แต่มีกล้วยด่างคือหยังนี่ แต่ว่าเป็นของเขาเจ้าดอกว่า ไป ไปหาหน่อไม้พี่น้อง กอแรก กอแรก มาลุ้นนำกันเด้อว่าสิมีบ่ก่อน มันเกิดไปบุนี่ละก็ได้ บ่ทันละมาจักเทื่อเด้อนี่พี่น้องเอ้ย มันก็ออกเทื่อเดียว หน่อไร่ หน่อไม้แซ่บ ใช่ล่ะ มีบ่น้อก่อนนี่ มันก็เด้อพี่น้องเด้อ เอ้า นั่นดี นั่นดี โอ้ หน่องามอยู่เด้ หน่อก็ออก โอ้ย หน่อไร่ หน่อไร่ หน่อแซ่บเด้พี่น้องนี่นะ หน่อนี้คักพี่น้องเอ้ย หน่อนี้ เอ้ย ฮะ มองแน่ โอ้ย หน่อใหญ่ดีแท้ มันหัวก็ออกรอบแรก สองหน่อละ พี่อีกหน่อหนึ่ง อยู่ใกล้ๆหมู่พี่ สามหน่อ พอได้กินอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย อยู่หนองคายเด้อนี่เด้อ อึ๊บ อึ๊บ อันนี้เต้ามันนี่ อันนี้ก็แซ่บเด้อพี่น้อง ไปทุบแกง มีอีกบ่น้อ อ้าว หน่อหนึ่ง อึ๊บ อึ๊บ โอ้ย สองหน่อ สองหน่อ เอาบ่ได้ นี่จะเอาได้แล้วบัดนี้ อึ๊บ อึ๊บ หาย หนึ่งหน่อ สองหน่อ กอแรกแหกหมานนี่พี่น้อง ได้อยู่ได้กอที่แรกออกอยู่ หน่องามๆ ปึ๊บ ถือว่ากำลังจะออก ออกรอบแรก กอแรก กอแรกหมานอยู่ ไป อ้าว แขกบ่ได้รับเชิญ ไปพี่น้อง ย่างต่อ มา มา สองหน่อ กอนี้ได้สี่หน่อ กำลังพอดีแซ่บ เอายังไงพี่น้อง กอนี้ได้สามหน่อ แต่แซ่บบ่ ออกหน่อยแท้ ออกกอละหน่อสองหน่อ ว่าละออกหลาย ก็หน่องามอยู่ดิ เอาได้บ่ โอ้ย หน่อนี่ไหม นั่น โอ้ ต้องไปเคลียร์หา มันหัวก็ออกนะพี่น้อง มันออกว่าทันละลาย หมดแล้วกอนี่ อยู่ข้างในดิ โอ้ มีเวลา ฮะ โอ้ย อึบ อึบ หลายอยู่ในก่อนี่ กอสองกอ น้องสิแม่ ตาแซ่บ ถุงกะขาดพ่อถุงเด้เดี๋ยวนี้ โอ้ย ตายแล้ว เฮ็ดจั่งใดล่ะ ถุงคือขาดแท้ มื้อนี้หาหน่อไร่เด้อ มื้อนี้ อุ้ย ตาแซ่บ ตาแซ่บพี่น้อง บ้องมันนี่ก็แกงได้เด้ เอาก่อน เสียดาย น้อง กอนี่ส่งเกิดอยู่นี่ กอนี่ น้อง น้อง หน่อ โอ้ หน่อหนึ่ง เออ สองหน่อ หลายหน่ออยู่เด้พี่น้อง สามหน่ออยู่หม่องนี้ พี่น้อง สองหน่อ สี่หน่อ ห้าหน่อ สองหน่อนี่ก็เนาะ สองหน่อนี่ก่อน อุ้ย หน่อใหญ่อยู่ หน่อนี่พี่น้อง หักเอาเลย บ่ต้องใส่มีด สองหน่อ นี่หน่อน้อยๆ อยู่อีก หน่อไร ฤดูกาลแรกของปี แล้วก็ออก หน่องามๆ หน่อนี้ก็นะ ตอมันหลายๆ เด้อพี่น้องนะ เตามันก่อน นี่แหละเนี่ยมันแซ่บ เตามันนี่แหละ อึ๊บ ทุบแกง โอ้ย แต่แซ่บ แต่แซ่บ มันก็ออกมาพี่น้อง โอ้ย ทำไง โอ้ย เลยบ่ได้ซ้ำ ก็เดี๋ยวนี้พี่น้อง เอาบางหันไหม งามๆ เนาะ เอาใหม่ไหม เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ ไปหาอีกตัว ป่าหน่อไม้ก็หกหก แต่ว่ามันก็มีหม่องเดียวละที่สิได้หากินพี่น้อง อยู่แถวนี้มันบ่ค่อยมี แต่กี้มันหลายหลาย แต่ว่าซุมื้อนี้เขาเจ้าโละป่าโละหยังปลูกยาง หน่อไม้ก็บ่ค่อยมีเลย ดอนนั่นแหละพี่น้อง ดอนป่าหน่อไม้ ไป หาต่อพี่น้องเฮา พี่หามาทางหน้าพี่ บ่ทันละหาอยู่นี่ ก่อทางนี่ มีบ่ กอจั่งซี้ กอแบบนี้บ่ค่อยออก ฮึบ มีไหม มีไหม บ่มี กอนี้มีบ่ ไม่มี กอนี่คือเขียวดีแท้ จะออกแค่กอนี่ มันหัวก็ออกนะ มันละออกหลาย มันก็ชุดแรก หน่อไม้รุ่นแรก แต่ว่าก็พอได้แกงได้กินอยู่ นี่บ่พี่น้อง หาซอยข่อยทำไม บ่มี หมดละบ่ คือเห็นอยู่หน่อหนึ่งว่าหั่น อึ๊บ หมุนหมุนหมุน หาหน่อไม้ต้องหมุนป่าเด้อ โอ้ หมุนบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้กินได้อยาก หน่อหนึ่ง ฮะ แต่ก็พอได้กินอยู่เด้ คิดว่าสิพอแล้วล่ะ เอาไปแกงกินสวยพี่น้อง เดี๋ยวรอบหน้าเฮาจั่งสิมาหาใหม่ ให้มันออกหลายๆ ก่อน ถ้ามันช่วงมันออกหลายๆ นี่เป็นตะมันตะมันเด้พี่น้องเอ้ย ย่างอ้อมทีปอ้อมแดนอยู่ หน่อไม้บ่ทันละเกิดปานใดนะพี่น้อง แต่ว่ามันก็พอได้กินอยู่ ย่างไกลคัก แต่ว่าอีกจักอาทิตย์หนึ่งก็สิมาเบิ่งใหม่ เพราะว่ามันออกดีอยู่ พี่น้อง เมื่อย เอาเมื่อยก่อน หน่อไม้ก็ได้ถุงหนึ่ง ได้แกงอยู่เลยพี่น้อง เดี๋ยวจั่งไปเทเบิ่งอยู่บ้านเนาะ ฝากพี่น้องติดตามนี่เด้อ ชาวดินถิ่นอิสาน ช่องชาวดินเขาก็เฮ็ดใหม่ น้องใหม่ในวงการ ฝากเนื้อฝากตัวนำพี่นำน้องนี่เด้อ ผิดพลาดประการใดก็แนะนำติชมมาได้เด้อ พาหนะคู่ใจ หาเอง ถ่ายทำเอง เฮ็ดเองทุกอย่าง มือกล้องก็บ่มี ไป พี่น้องกลับบ้าน ฮะ ข้างทางพี่น้องเอ้ย ว่าสิเมือบ้านแล้วเด้ เห็นหน่อไม้ข้างทางเบิ่งแหน่ เอาอีกก่อน ได้ล่ะ แต่หน่อน้อยๆ แต่ว่าก็เอาแซ่บ ปาด มดแดงคือหลายแท้ มันอยู่ข้างทางไง อือฮะ บ่ให้เสียโอกาส โอ้ ส้มหนึ่งพี่น้อง บ่ให้เสียโอกาส บ่ให้เสียโอกาส โอ้ ฮะ ก็เป็นตาเอาตัวเนาะ เบิ่งแหน่ ขาวๆ ซะล่ะ อ่ะ พี่น้องเบิ่งดู โอ้ย มดแดงหลายๆ อือฮะ เอาเนี่ย อ้าย มีแต่หน่อขาวๆ พี่อีกพี่น้อง พี่อีก มันจะตายมันเถอะ ใช่ละหน่อมันอยู่ไสล่ะ คือมันจะตาย ฮะ หน่อไม้ข้างทาง หน่อไม้ข้างทาง ฮะ แต่แซ่บ อึ อึ นี่ เต่ากับเต่าคักเต่าแน่ โอ้ โอ้ย ตาย ข้างทางเนาะ ขี่รถกายสิเมือบ้านเนาะ นี่ต้มหนึ่งบุเด้ ฮะ งามงามพี่น้อง ได้ส่ำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย หาตั้งโดนย่างว่าซาน มันหัวก็ออก มันก็เลยได้ส่ำนี่ ดีอยู่เด้ มันได้กินแกงสวย แซ่บๆ มาเด้อ เดี๋ยวจักหน่อยสิปอกแกง ขอตัวไปอาบน้ำก่อน